สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Samurai Way 69 ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกอันเร้นลับและน่าหลงใหลของซามูไรและนินจาผู้ยิ่งใหญ่แห่งญี่ปุ่น วันนี้เราจะมาเปิดตำนานบทใหม่ที่สั่นสะเทือนวงการประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น นั่นคือเรื่องราวของบุรุษผู้หนึ่งที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของความเป็นมนุษย์ กล้าท้าทายอำนาจสวรรค์ และถูกจารึกชื่อไว้หนึ่งนั้นประวัติศาสตร์ว่าเป็นขบถผู้ถูกสาปผู้ที่ยังคงหลอกหลอนผู้คนด้วยความรู้สึกผิดของผู้รอดชีวิตที่ยังคงอยู่ เขาคือไทระโนะมาซาคาโดะ เรื่องราวของเขาไม่ใช่แค่วีรกรรมการต่อสู้ แต่คือโศกนาฏกรรมของชาวผู้หนึ่งที่ความทะเยอทะยาน และจุดบกพร่องร้ายแรง ได้นำพาเขาสู่หายนะอันมิอาจหลีกเลี่ยงได้ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทางย้อนเวลา อยู่ยุคเฮอันอันวุ่นวายที่ซึ่งความภักดีถูกทดสอบ ความทะเยอทะยานปะทุขึ้น และโชคชะตาถูกกำหนดด้วยคมดาบ และวิถีแห่งบูชิโดที่บิดเบี้ยว มาซาคาโดะชื่อนี้จะสั่นสะเทือนจิตวิญญาณของคนไปตลอดกาล เรื่องราวของเขาเริ่มต้นขึ้นในยุคที่ตระกูลไทระและมินาโมโตะกำลังแย่งชิงอำนาจกันอย่างดุเดือด เขาเกิดมาในตระกูลไทระอันทรงเกียรติ แต่ชีวิตวัยอันเด็กของเขากลับไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เขาต้องเผชิญหน้ากับความขัดแย้งภายในตระกูล การแข่งแย่งชิงดี และความไม่เป็นธรรมที่ฝังรากลึกในสังคมศักดินาของญี่ปุ่น นี่คือจุดเริ่มต้นที่หล่อหลอมให้เขากลายเป็นนักรบผู้แข็งแกร่งและเด็ดเดี่ยว แต่ในขณะเดียวกันก็ปลูกฝังเมล็ดพันธุ์แห่งความไม่พอใจ และความทะเยอทะยานอันไร้ขีดจำกัดไว้ในจิตใจของเขา มาซาคาโดะถูกส่งไปฝึกฝนวิชาดาบและยุทธวิธีกับอาจารย์ยายผู้เฒ่าที่เร้นกายอยู่ในหุบเขาอันห่างไกล การฝึกฝนของเขานั้นโหดเหี้ยมและไร้ความปราณี เขาต้องฝึกฝนทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่ว่าฝนจะตกหรือหิมะจะโปรยปราย เขาฝึกฝนจนร่างกายแข็งแกร่งดุจเหล็กกล้า และจิตใจแกร่งกร้าวไม่แพ้กัน ในช่วงเวลานี้เองที่